28 กรกฎา มาบรรจบ ราชน้อมนบ พระภูมินทร์ปิ่นเกศา จากภาคเหนือจรดใต้ทักไคลคลา พระบุญญาล้นเกล้าปกเผ่าไทย 72 พระพรรษามาบรรจบ ขอน้อมนบ บรมฉัตรนิรัติศัย เหล่าทวยราษฎร์จึงพร้อมน้อมกายใจ ถวายไท้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวกิติยาสุปันตี เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานและเจ้าหน้าที่ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรัง